สวัสดีครับผู้เรียน ภาษาอังกฤษ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการเรียน รู้ภาษาอังกฤษ แบบ ในระยะเวลาที่ สั้นๆนะครับไม่ยาวนะครับ ผมก็ได้ทำคลิป สอนภาษาอังกฤษไป หลายตอนนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาแนะนำอีกหัวข้อหนึ่งที่ผู้เรียนภาษาอังกฤษ ควรจะได้รับทราบนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันในระยะเวลาที่ สั้นๆนะครับ ต่อจากคลิป ที่แล้วนะครับที่ผมได้ทำไว้ ในหลายๆตอนไม่ว่าจะเป็น ส่วนของคำพูด8ประการ เริ่มตั้งแต่คำ noun pronoun verb เป็นต้นนะครับแล้วก็มา ถึง ในหัวข้อ ในเรื่องของ การแปลนะครับวันนี้จะมาพูดถึงการแปลเพิ่มเติมนั่นก็คือ Advanced Translation การแปลระดับสูงนะครับ ซึ่งการแปลระดับสูงนั้นในผู้เรียนก็จะ ได้เรียนรู้หลักการแปลที่เป็นทฤษฎีที่เป็นความหมายที่เป็น องค์ความรู้ว่าด้วยขั้นตอนการแปล หลายๆรูปแบบมาแล้วนะครับ ผมก็จะมา พูดอธิบายสั้นๆว่าการแปลระดับสูงเนี่ย ซึ่งมี ผู้รู้ได้ทำงานวิจัยในเรื่องของการแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับ โดย นางสาว หนึ่งฤทัยลาทีนะครับท่านได้วิเคราะห์ จากเรื่องแอตแลนติก มหาสมุทรข้ามเวลานะครับซึ่งท่านสรุปไว้ ว่าการแปลโดยละเอียดหรือแบ่งย่อยๆไปเนี่ยได้ทั้งหมด 46 ชนิด 46 เทคนิคพูดง่ายๆนะครับ ดังนั้นก็สามารถไป พิมพ์ชื่อท่านแล้วก็จะเห็นงานวิจัยที่ท่านสรุปไว้ก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมผมจะยกตัวอย่าง จากของท่านสั้นๆเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นแนวทางให้การ วิเคราะห์และก็การแปล ภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย ต่อไปนะครับมาดูว่า การแปลคืออะไรนะครับ การแปลก็คือการตีความหมายจากภาษาต้นฉบับที่เรียกว่าภาษาที่หนึ่งนะครับไปสู่อีกภาษาหนึ่ง ที่เรียกว่าภาษาที่สอง ผู้แปลต้องตระหนักแล้วก็ จำให้ดีนะครับว่าการแปลคืออะไร อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ ผู้แปลจะต้องจำก่อน ก็คือการตีความหมายจากต้นฉบับที่มีอยู่ในมือตนเองไปสู่อีกภาษาหนึ่ง อาจจะไม่ใช่ภาษาตนเอง อาจจะเป็นภาษาอื่นก็ได้ แต่ว่า ตัวเองมีความรู้หรือมีดิกชันนารีหรือมีเครื่องมือในการแปล และจะต้องรู้อะไรนะครับ ข้อที่ 1 ผู้แปลจะต้องมีความเข้าใจในภาษาต้นฉบับเป็นอย่างดี ข้อที่ 2 ผู้แปลจะต้องนำทฤษฎีการแปลมาเป็นแนวทางหรือเป็นกรอบในการ ปฏิวัติภาษานะครับ ข้อที่ 3 ผู้แปลจะต้องมีการปฏิวัติภาษาต้นฉบับให้เข้ากับภาษาแปล ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะสื่อสารออกไป ดังนั้นทฤษฎีก็มีหลากหลายนะครับ โมนาดก็บอกว่าการแปลคือการถอดวิญญาณทางภาษา นั่นก็หมายความว่าอาจจะยกเว้นแกรมมาเป็นบางส่วน มาดูคนไทยปราณีบานชื่นก็บอกว่า การแปลคือการถ่ายทอดหรือการถอดคำจากภาษาที่หนึ่งไปสู่ภาษาที่สอง มีความหมายคงเดิม นะครับ ลักษณะอย่างเนี้ย ซึ่งผู้แปลจะต้องเข้าใจและจดจำนะครับ ผมยกตัวอย่างตรงนี้ครับว่า1ใน 46 ชนิดของหนึ่งฤทัยลาทีที่ท่านวิเคราะห์เชิงงานวิจัยไว้ในการแปลแบบหาคำมาเทียบเคียง ภาษาอังกฤษว่า restatement translation นะครับ ซึ่งก็มีข้อความ ใน แอตแลนติกมหาสมุทรข้ามเวลาอยู่ตอนหนึ่งครับ ที่ท่านยกมาก็คือว่า he cleared his throat and looked rather nervous อยู่ในหน้าที่ 210 นะครับ จากแอตแลนติกมหาสมุทรข้ามเวลาวิเคราะห์โดย หนึ่งฤทัยลาทีนะครับ แปลเป็นภาษาไทยในข้อความภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ ได้ว่า เขากระแอมแล้วทำสีหน้าตื่นเต้นนะครับ อยู่ใน P 179 ดังนั้นหนึ่งฤทัยลาทีท่านก็วิเคราะห์นะครับว่าเพื่อจะหาคำว่า มาเทียบเคียงภาษาอังกฤษคือคำว่า cleared his throat clear ก็คือการทำให้ชัดเจนใช่ไหมครับ his throat ก็คือระบบเสียงหรือเสียงที่แผ่วเบาออกมาจากลำคอใช่ไหมครับ ดังนั้นภาษาไทยเราก็ไม่รู้จะหาคำไหนจะใช้คำว่ากระซิบ หรือกระแอมหรือ ส่งเสียงอุทานอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนั้นผู้วิจัย หนึ่งฤทัยลาทีท่านก็เอาคำว่ากระแอมเข้ามาแทนที่วลีภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ ดังนั้นจึงแปลได้ว่าเขากระแอมแล้วทำสีหน้าตื่นเต้น ถ้าเราจะแปลว่า เขาได้ทำความชัดเจน ในเสียงของเขา และหลังจากนั้นมองดูตื่นเต้น <laughs> ก็ฟังได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าดูแล้วมันไม่ค่อยราบรื่น ฟังแล้วก็ไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราบอกว่าเขากระแอมแล้วทำสีหน้าตื่นเต้นเนี่ยมันมองเห็นภาพเลยใช่ไหมครับ มีการปฏิวัติภาษาเพื่อสื่อออกไปให้ผู้อ่านได้เข้าใจ และมีความเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ ดังนั้นตัวนี้คือตัวอย่างที่ผมได้ยกในจำนวนหนึ่งนะครับที่อยู่ใน 46 ชนิดของงานวิจัยนะครับ เพื่อมาเป็นตัวอย่างประกอบการแปลระดับสูงนะครับ ให้ผู้เรียนและผู้สนใจ มาดูถ้าเรายกแต่ละคำ cleared ไปทำให้กระจ่างทำให้ชัดเจน his เขาผู้ชายใช่ไหมครับ throat เส้นเสียงหรือเสียงหรือลูกกระเดือกที่เป็นของบุคคลนะครับ ที่จะกระซิบเสียงออกมา look มองดู later หลังจาก nervous ตื่นเต้นหรือตระหนกใช่ไหมครับ อันนี้คือถ้าเราวิเคราะห์ก็คือเป็นประโยคอดีตใช่ไหมครับ อดีตที่ผ่านมาแล้ว cleared เติม ed ใช่ไหมครับ looked เติม ed ทำให้เป็นประโยค past simple tense นะครับ ดังนั้นก็ต้องแปลแล้วเห็นไหมครับ เขาแปลบอกว่าเขากระแอมแล้วทำสีหน้าตื่นเต้นใช่ไหมบ่งบอกว่าได้กระทำในสิ่งนั้นแล้วใช่ไหมครับ อันนี้คือเป็นการวิเคราะห์เป็นการยกตัวอย่างการแปลระดับสูงนะครับ ในประเภทของการแปลแบบหาคำมาเทียบเคียง Restatement Translation 1 ใน 46 ชนิดที่นักวิจัยนะครับหนึ่งฤทัยลาทีได้วิเคราะห์ได้ศึกษาจากเรื่องแอตแลนติกมหาสมุทรข้ามเวลานะครับ ในงานวิจัยของท่านก็สามารถที่จะไปศึกษา ซึ่งท่านได้วางกรอบแนวคิดทฤษฎี ความหมายของการแปลและก็รูปแบบการแปลหลายๆมุมที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ ดังนั้นผมมาแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งว่าการแปลระดับสูงที่มันต่อจากหลักการแปลหรือการตีความหมายในระดับเบื้องต้นมาสู่การแปลระดับสูงนะครับซึ่งการแปลแต่ละประเทศ อย่างเช่นข่าวสาร สารคดี นวนิยาย หรือเรื่องสั้นต่างๆ มันก็มีลักษณะสำนวนที่มีความต่างกันนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็เจอกันสั้นๆในการแปลระดับสูงนะครับ สวัสดีครับ